สวัสดีค่ะ
Øh, så er dig.
เสียงไผล่ะเนี่ย
Alle ind i den her.
มื้อนี้อากาศดี ออกมาเล่นนอกบ้านกันค่ะ
Den sidste.
เฮนริก เอ็ดเวิร์ด เอมมา
Dem der.
บ่ได้ถ่ายวิดีโอโดนละเป็นตื่นๆพี่น้องเอ้ย
Det er det der.
เพื่อไปบังไว้จังสั่นลูกฮะเฮ็ดโกซั่นบ่เตะลูกบอลเข้านี่ซั่นบ่
Nej, mor.
อือ เอาที่สบายใจค่ะลูกค่ะ
Nej.
นายอีกซ้อนแด่ใส่มาโกอ้นด่ะ
Du må tage den ud, mor. Henrik!
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะขี้ดื้อใหญ่
Jeg vil
อ้ายขี้ดื้อไงไผมาเนี่ย
Det kan godt.
สวัสดีครับผมชื่อเฮนริกครับ
Høj. Høj, ja! Men den der skal kun være der. Det skal stå her.
พามาชมบ้านครับพี่น้องบ้านใหม่ มาอยู่เดนมาร์กแปดปีเฮือนหลังนี่เฮือนหลังที่เท่าใดล่ะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เฮือนหลังนี่หลังที่สี่พี่น้องก็คิดว่าหลังนี่ละหลังสุดท้ายแล้วบ่ย้ายไปไสละสามีก็งานการมั่นคงแล้วถ้าถูกไล่ออกบัดนี้ก็คือสิเกษียณอายุเท่านั้นล่ะบัดนี้กู้เฟซเก่าคืนได้ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยสิถ่าย YouTube ลง โอ้ยสิถ่ายวิดีโอลง YouTube อันนี้ต้นมะแอปเปิลแต่งกิ่งแต่งหยังแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องทางนั้นต้นมะแพอันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลแดงเจ้าของบ้านเก่าเพิ่นเอาแอปเปิลแดงตัวนี้น่าจะเป็นแอปเปิลเขียวอันนี้ต้นบลูเบอร์รี่มันจำศีลพี่น้องมันกำลังมันกำลังออกออกออกยอดจะออกยอดแตกยอดนี่ต้นบักยมฝรั่งอันนี้กระถางเปล่าข้างในน่ะก็สิเป็นขุมสมบัติไหปลาแดก อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นี่ละพี่น้องบ้านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้ออาริยาพาเพลิน Channel พะนะ ไปแล้วครับพี่น้องวิดีโอหน้าพ้อกันใหม่เด้อบ๊ายบาย